คลิปการทำคลอด สามร้อยหกสิบ องศา จัดทำเพื่อเตรียมความพร้อมนักศึกษาก่อนฝึกปฏิบัติจริง โดยคณะพยาบาลศาสตร์ วิทยาลัยเซนต์หลุยส์
สวัสดีค่ะ คุณแม่ดิฉันเป็นพยาบาลห้องคลอดนะคะ ชื่อสกาวเดือนนะคะ ไม่ทราบคุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำหนึ่งค่ะ
นามสกุลค่ะ
ใจดี
ค่ะ คุณแม่อายุเท่าไหร่คะ
อายุยี่สิบห้า
ค่ะ ท้องที่เท่าไหร่คะ
ท้องแรกค่ะ
เคยแท้งไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ตอนนี้อายุครรภ์ครบกำหนดนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะวัด ออกซิเจนปลายนิ้วแล้วก็วัดความดันโลหิตคุณแม่นะคะ
ได้ค่ะ
ไม่ทราบคุณแม่ มาด้วยอาการอะไรคะ
เจ็บท้องค่ะ
โอเค เจ็บถี่ตั้งแต่กี่โมงคะ
ก็น่าจะประมาณสักตีห้าได้ค่ะ
มีมูกเลือดน้ำเดินไหมคะ
มีนิดหน่อยมูกเลือดแต่ไม่มีน้ำเดินนะคะ
ค่ะ เอ่อ ระดับความเจ็บตั้งแต่หนึ่งถึง สิบนี่คุณแม่เจ็บระดับไหนคะ
ก็ ประมาณสักกลางๆก็ระดับห้าได้ค่ะ
โอ้ห้าได้นะคะ ความดันโลหิตคุณแม่ปกตินะคะ หนึ่งร้อยสิบ เจ็ดสิบ นะคะ ส่วนออกซิเจนนี่ปกตินะคะ เก้าสิบแปด นะคะ เดี๋ยวดิฉัน ขออนุญาตตรวจหน้าท้องคุณแม่ก่อนนะคะ เปิดหน้าท้องนะคะ คุณแม่ท้องครบกำหนดนะคะ ลูกดิ้นดีไหมคะ
ก็ดิ้นดีค่ะ ก่อนมาโรงพยาบาลก็ดิ้นดีค่ะ
ถึงสิบครั้งไหมคะ
ก็ที่บันทึกไปก็สิบครั้งได้ค่ะ
สิบครั้งนะคะ ครบกำหนดนะคะ ท้องครบกำหนด มดลูกสูงนะคะ สามส่วนสี่มากกว่าสะดือนะคะ ขออนุญาตวัดความสูงนะคะ ของมดลูกนะคะ สามสิบห้าเซนนะคะ ลูกดิ้นฝั่งไหนเยอะกว่ากันคะ คุณแม่ซ้ายหรือขวา
ก็รู้สึกว่าจะมาข้างข้างเหมือนข้าง ทางต่อต่อเนี่ยทางข้างซ้าย
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต ตรวจท่าเด็กนะคะ โอเคค่ะ หลังอยู่ด้านขวานะคะ ส่วนนำเป็นศีรษะนะคะ ลงในอุ้งเชิงกรานแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณพยาบาลขออนุญาตฟังเสียงหัวใจลูกนะคะ ปกตินะคะได้หนึ่งร้อยสี่สิบครั้งต่อนาทีเดี๋ยวขออนุญาตตรวจภายในนะคะเพื่อจะรายงานแพทย์นะคะ
ค่ะ
ป้อมช่วยจัดท่าตรวจภายในด้วยค่ะ
คุณแม่เดี๋ยวตั้งขาหน่อยนะคะเวลาตรวจจะเจ็บหน่อยเนาะให้คุณแม่หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะคะเดี๋ยวตั้งขานอนหงายชันขา สองข้างนะคะ โอเค
แม่หายใจเข้าออกลึกๆนะคะ
นิดนึงนะคะ หายใจเข้าออกลึกยาวๆค่ะ นิดนึงค่ะนิดนึง
หย่อนก้นนะไม่ต้องเกร็งนะคะคุณแม่ ห้าเซนค่ะ Cervix Dilate Effacement ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอ็ม ไอ Station ศูนย์ค่ะเดี๋ยวโทรรายงานแพทย์นะคะพี่ป้อม
โอเคค่ะ
โอเคค่ะแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะได้ไปเปิดเซตคลอดด้วยคุณแม่ขาจะคลอดแล้วค่ะเนี่ยมาครึ่งทางแล้ว เวลาปวดหายใจเข้าออกลึกยาวๆเนาะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะขอสายคุณหมอสุภาวดีค่ะ
ค่ะกำลังพูดค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันพยาบาลห้องคลอดนะคะสกาวเดือนขอรายงานเคสรับใหม่นะคะ
ค่ะ
คุณน้ำหนึ่งใจดีนะคะอายุยี่สิบห้าปี จี หนึ่ง พี ศูนย์ เอ่ออายุครรภ์สี่สิบ week by ultrasound นะคะผลเลือดสองครั้งเนี่ยปกตินะคะคุณหมอ เอช บี เอส เอ จี positive นะคะ vital sign ปกติ ออกซิเจน sat นี่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณแม่มาด้วยอาการเจ็บครรภ์ถี่แล้วก็มีมูกเลือดค่ะ
ค่ะ
ตรวจภายในไปแล้วนะคะ Cervix Dilate ห้าเซน Effacement ร้อยเปอร์เซ็นต์ Station ศูนย์ เอ็มไอ
ค่ะ
นะคะเด็กท่า อาร์ โอ เอ ค่ะคุณหมอ fetal heart sound หนึ่งร้อยสี่สิบครั้ง per min คุณหมอจะให้ ไอ วี อะไรไหมคะ
ได้ค่ะอ่ะอ่ะเริ่มต้นก็อาจจะให้ เอ็น พี โอ ก่อนนะ แล้วก็ให้ on อี เอฟ เอ็ม ด้วยนะคะ ก็ให้ half strength นะพันซีซีนะบวกกับผสมกับ synto ไปสิบ unit นะคะ ให้ rate ช้าๆในระในระยะแรกก็ สิบ มิลลิลิตร per hour นะคะ ก็ pethidine ห้าสิบมิลลิกรัม vein push พี อาร์ เอ็น for pain นะคะ
โอเคค่ะคุณหมอขอทวนออเดอร์นิดนึงนะคะ on อีเอฟ
ค่ะ
เอ็ม เอ็น พี โอ
ค่ะ
ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ดี เอ็น ส่วนสอง พัน ซีซี บวก Syntocinon สิบ unit vein drip เอา starting rate สิบ ซีซี per hour ก่อนนะคะแล้วก็มี pethidine ห้าสิบ มิลลิกรัม vein push พี อาร์ เอ็น for pain นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณหมอถ้ามีอะไรอาการเปลี่ยนแปลงจะโทรรายงานนะคะขอบคุณมากค่ะ
ได้ค่ะ
พี่ป้อมได้ยินออเดอร์นะคะ
ได้ยินค่ะ
เออรบกวนพี่ป้อมเตรียม ไอ วี
ได้เดี๋ยวต้อยติด อี เอฟ เอ็ม ก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณแม่คะคุณหมอสั่งให้น้ำเกลือเร่งคลอดนะคะ แล้วเดี๋ยวดิฉันจะติด เอ่อเครื่องประเมินสุขภาพทารกในครรภ์นะคะ
ค่ะ
เครื่องนี้เนี่ยนะคะจะช่วยประเมินการหดรัดตัวของมดลูกนะคะ แล้วก็ฟังเสียงหัวใจทารก นะคะของคุณแม่ได้ตลอดเวลาเลย แต่ว่า เอ่อคุณแม่อาจจะขยับเขยื้อนยากนิดนึงนะคะถ้ายังไงปวดปัสสาวะอะไรก็บอกดิฉันนะคะ นะดิฉันจะได้เอ่อ ให้คุณแม่ถ่ายปัสสาวะบนเตียงนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือคุณหมอให้งดน้ำงดอาหารนะคะ
ค่ะ
มีอะไรก็ บอกได้นะคะคุณแม่เดี๋ยวให้น้ำเกลืออีกก็จะทำให้คุณแม่เคลื่อนไหวจะช้านิดนึงลำบากนิดนึงนะคะ เจ็บท้องถี่ขึ้นอะไรก็บอกได้นะคะ ถ้ามีปวดมากทนไม่ไหวก็บอกพยาบาลนะคะหมอก็สั่งยาแก้ปวดให้นะคะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวนอนตะแคงซ้าย
เดี๋ยว จับนอนตะแคงซ้ายนะคะ
เดี๋ยวคุณแม่ช่วยกันนะคะนิดนึงตะแคงซ้ายจะได้เบาเจ็บเนาะ อ่ะคุณแม่ค่ะ คุณแม่นอนตะแคงซ้ายนิดนึงนะ
ค่ะ
ช่วยนะนิดนึงค่ะคุณแม่
หนึ่งสองสาม
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคดีขึ้นไหมคะ
ก็
เนาะจะได้ไม่ให้หัวสูงหน่อยนึง
ก็ เบานิดนึงค่ะแต่มันก็ยังปวดตึงๆอยู่นะคะ
เดี๋ยวเอ่อนอนตะแคงซ้ายคุณแม่ก็จะรู้สึกดีขึ้นนะคะที่มดลูกหดรัดตัวก็จะบรรเทาอาการปวดได้ ถ้าหลังจากให้น้ำเกลือเร่งคลอดแล้วคุณแม่อาจจะเจ็บท้องถี่ขึ้นนะคะเดี๋ยวถ้าเจ็บท้องถี่ขึ้นยังไงเนี่ย พยาบาลจะสอนวิธีการหายใจทำให้การเจ็บปวดลดลงนะคะ ค่ะถ้าเกิดคุณแม่ทนไม่ไหวจริงๆบอกพยาบาลนะคะเรามียาแก้ปวดให้แต่ว่าลองหายใจไปด้วยกันก่อนนะคะ แม่หายใจเข้าลึกๆนะคะเดี๋ยวคุณ พยาบาลจะมาให้น้ำเกลือเร่งคลอดนะคะ นะปวดปัสสาวะบอกนะคะ นะตอนนี้มดลูกหดรัดตัว นะคะ ดีขึ้นแล้วนะ นะ ถ้ามีการเจ็บท้องนะคะก็หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆนะคะ นะเสร็จแล้วก็หายใจเข้าลึกๆหายใจออกสั้นๆเข้าสั้นๆเป็นจังหวะซ้ำไปซ้ำมานะคะ ค่ะ ดีค่ะดีค่ะ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆค่ะ หายใจเข้าลึกๆอีกทีค่ะ ออกสั้นๆเข้าสั้นๆนะคะเป็นจังหวะนะคะ ดีมากค่ะคุณแม่ เหงื่อออกเต็มเลยนะคะ ช่วงนี้ให้ใช้พลังงานเยอะนิดนึงก็จะทำให้คุณแม่ร้อนได้นะคะ ดีค่ะ พักไปก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าเจ็บครรภ์ถี่มันจะเจ็บท้องถี่กว่านี้นะคะ นะ ช่วงไหนพักได้คุณแม่หลับไปเลยนะคะ นะคะ ดิฉันอยู่ใกล้ๆค่ะคุณแม่ นะคะ หายใจเข้า ลึกๆ หายใจออกสั้นๆ เข้าสั้นๆ ออกสั้นๆ เป็นจังหวะค่ะ ดีมากค่ะ ค่ะ หายใจเข้า ออกสั้นๆ เข้าสั้นๆ ดีค่ะ ดีค่ะ ทำเป็นจังหวะนะคะ ค่ะ ลูกหัวเราตัวหายใจเข้าลึกๆ ออกยาวๆค่ะ พักนะคะ เนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดเจ็บท้องแล้วเริ่มใหม่นะคะ
คุณแม่คะเดี๋ยวจะให้น้ำเกลือนะคะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
น้ำหนึ่งค่ะ
นามสกุลค่ะ
ใจดีค่ะ
คุณหมอให้ยาให้มดลูกหดรัดตัวดีนะคะ
โอเค
คุณแม่จะให้ข้างซ้ายนะคะ คุณแม่กำมือนิดนึงค่ะ กำมือนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวกำมือนะคะ ไม่ต้องเกร็งนะคะ กำไว้เฉยๆ ไม่เจ็บนะคะ พยาบาลมือเบานะคะ
โอเคค่ะ นิดนึงนะคะ คุณแม่ อ่า เสร็จแล้วนะคะ คุณแม่
โอเค
แล้วเดี๋ยวคุณแม่จะค่อยๆเจ็บถี่ขึ้นถี่ขึ้นนะคะ ถ้าคุณแม่ปวดทนไม่ไหวก็บอกได้นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มที่กี่ ซี ซี per hour คะ
เดี๋ยวให้ที่สิบค่ะ อาจารย์ให้เริ่มที่สิบก่อน
ค่ะ เดี๋ยวหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะคะ แล้วหายใจเข้ายาวๆ หายใจออกสั้นๆ เข้าสั้นๆนะคะ ทำอย่างที่พยาบาลแนะนำนะคะ ดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ปวดพอทนได้เนาะ นะ ถ้าปวดไม่ไหวยังไงก็บอกพยาบาลนะคะ นะ เริ่มให้น้ำเกลือแล้วนะคะ ปวดปัสสาวะอะไรบอกได้นะคะ
พ่อลืมไล่แอร์ ฮะ โอเคครับ
สิบซีซีไปอ่านเนาะ
จ้ะ สิบสิบสิบ
โอเคเริ่มนะคะ
โอเคค่ะเริ่มนะคะ
โอ้ยปวดท้องมากค่ะคุณพยาบาลอยากจะเบ่งมากเลยค่ะคุณพยาบาล โอ้ยปวดท้องปวดท้อง
อืมอู้ เดี๋ยวนะคะตอนนี้เจ็บท้องถี่ขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ทุกสองนาทีสามสิบเนาะ duration หกสิบ เดี๋ยวคุณแม่หายใจเข้าออกลึกๆนะคะอย่าเพิ่งเบ่งนะคะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวปากมดลูกบวมและคลอดยากนะคะพี่ป้อม พี วี ไหมคะ contraction ถี่มากเลยสองนาที
อ๋อเหรอคะ
สามสิบ duration หกสิบค่ะพี่
อืมได้ค่ะได้
เดี๋ยวคุณพยาบาลตรวจภายในให้นะคะ
อ๋อมี Early ดี ซี ด้วยน่าจะใกล้คลอดเนาะ
ตั้งขานะคะ
คุณแม่นิดนึงนะคะสูดหายใจเข้าลึกๆเนาะพี่ตรวจอีกทีหนึ่งเนาะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆอ่าปากมดลูกเปิดหมดแล้วเนี่ยจะคลอดแล้วค่ะคุณแม่
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวจัดท่าแล้วจะให้เบ่งเนาะ
โอเค fully dilate แล้ว
อ่า
นะคะเดี๋ยวไปคุณพยาบาลสอนเบ่งนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะคุณแม่ให้เราเตรียมช่วยคุณแม่คลอดก่อนนะคะ
ถ้าตอนนี้คุณแม่ท้องแข็งก็สูดหายใจเข้าลึกๆก้มหน้าคานชิดอกเบ่งลงก้นได้ค่ะ
เดี๋ยว ให้คุณแม่นอน แยกขานิดนึงนะคะ
ต่อมาใส่ข้างนี้พี่ด้วย
ได้ค่ะเดี๋ยวช่วยค่ะ
อ่าได้แล้วค่ะ
ต๊อบจับให้ค่ะพี่ คุณแม่แยก
คุณแม่แยกขาหน่อยนะคะแยกขานิดนึง
โอเคแยกขานิดนึงนะคะคุณแม่ นะคะ มดลูกหดรัดตัวแล้วนะคะมีลมเบ่งและหายใจเข้า
อ่าคุณแม่เบ่งเลยค่ะ เบ่งเลย
ปิดปากเบ่งลงก้นยาวๆค่ะคุณแม่เออ
อ่าโอ้ยดีมาก ดีค่ะดี ดีมากเลยดีมากดีมากอ่าพักอีกทีนึงค่ะอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงค่ะคุณแม่
ดีค่ะพักพักพัก อ่ะหายใจเข้าปิดปากอีกทีนึงค่ะเบ่งลงก้นค่ะเออ
โอเค ดีมากโอเคค่ะคุณแม่เดี๋ยวไม่ตอนนี้ไม่ต้องเบ่งนะพี่ขอฉีดยาชานิดนึงเนาะ
อ่ะหยุดเบ่งนะ หยุดเบ่งนะเดี๋ยวฉีดยาชานะ
นิดนึงนะคะ
อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งเบ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยว contraction นี้เนาะ
เดี๋ยวรอ ท้องแข็งท้องหน้าเบ่งเนาะแล้วพี่บอกหยุดค่อยหยุดนะ
โอเค อ้าวแข็งแล้ว
อ้าวแข็งแล้วอ่าส่วนเฉพาะเลือกเครื่องแปดค่ะ
หายใจเข้าปิดปาก ก้มหน้าค้างชิดอกค่ะเบ่งค่ะเอ
เบ่งเลยเบ่งโอเค โอเคนิดนึงนะคะปึ๊บ
อ
อ่าแม่แบ่งเลยค่ะแม่แบ่ง <coughs> อ่าแม่แบ่งเลย
เบ่งเลยค่ะเออ
แม่แบ่งเลยค่ะเร็วอย่าหยุดตอนนี้ท้องแข็งอยู่เบ่งเลยอ่าดีมาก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 
เอ
ดีมากค่ะดีมากดีมาก ดีดีได้ หัวได้ เบ่งเลยค่ะแม่เบ่งเลยเบ่งเบ่งดีค่ะแม่กำลังจะออกแล้วค่ะดีดี
เบ่งค่ะก้มหน้าค้างชิดอกค่ะดีค่ะเอ อยาวๆค่ะคุณแม่
ดีดีอีกทีนึงค่ะ
ดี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 
อีกทีนึงอีกทีนึงหยุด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 เบ่ง
อีกทีนึงอีกทีนึงเอาหยุดหยุดหยุดเบ่งอ้าปากอ้าปากหายใจออกทางปากหยุดเบ่งหยุดเบ่งนะคะหัวลูกออกมาแล้วนะคะใจเย็นๆนะคะ
อ่าหยุดเบ่งค่ะหยุดเบ่ง
ไหลหน้าคลอดยังคะ
ยังค่ะยังครับใจเย็นครับ
โอเค
ออฟเครื่องเลยก็ได้ต่อ โอเคค่ะคุณแม่เดี๋ยวทำคลอดไหล่เนาะคุณแม่ไม่ต้องเบ่งเนาะ
ออฟ เอ็นเอชซีเลย
ไม่ต้องเบ่งนะคะคุณแม่
ไม่ต้องเบ่งอ้าปากกว้างๆค่ะเอาลมออกปากนะคะ
ดีค่ะคุณแม่ดีนิดนึงค่ะอะไรหน้าคลอดค่ะ
ค่ะไหลหน้าคลอดนะคะ Syntocinon สิบ unit ไอ เอ็ม นะคะ โอเคค่ะ
ดีมากเลยค่ะคุณแม่ดีค่ะดีอาตัวออกแล้วนะ
ค่ะ
อ่าเด็กเกิดค่ะ
เด็กเกิดเพิ่ม rate ไอ วี เป็น หนึ่งร้อย ซีซี per hour นะคะคุณแม่ลูกคลอดแล้วนะโล่งแล้วใช่ไหมนะนะนอนเฉยๆนะ แข็งแรงดีนะคะรอสักครู่นะเดี๋ยวเด็กร้องนะเดี๋ยวจะอุ้มให้ดูเพศนะคะคุณแม่เห็นไหมช่วยกันนะจะได้คลอดได้ง่ายๆนะคะ
อ่า คุณแม่เดี๋ยวตัดสายสะดือลูกให้ลูกให้แล้วอุ้มลูกให้ดูเนอะ ใจเย็นนะคะคุณแม่
ใจเย็นนะโอ้ยลูก
อย่าให้ดูนะแล้วบอกเพศนะผู้หญิงผู้ชายนะ
เอ้ยแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคุณแม่ ตัว
โอเคเลยค่ะคุณแม่
อ่ะ
อ่าคุณแม่ดูนะคะลูกผู้หญิงผู้ชายเนาะ
อ่ะดูนะคุณแม่ดูเห็นไหมผู้หญิงผู้ชาย
แม่ดูค่ะแม่บอกด้วยนะคะผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงผู้ชายคะผู้หญิงนะคะ
อ่าโอเค
ขอเบบี้
เดี๋ยวเอาน้องไปเช็ดตัวเนาะทำความสะอาด
ขอเบบี้เบลด้วยค่ะหัวเบลด้วยค่ะ
คุณแม่เดี๋ยวรอลบข้อนิดนึงนะคะ
Apgar score เก้าสิบนะคะ หักสีผิวค่ะ เดี๋ยวอุ้มไปให้คุณแม่ดูเพศอีกทีนะ
คุณแม่คะเดี๋ยวขอทำคลอดรกนิดนึงเนาะ
น่ารัก น่า
นิดนึงนะคะรกกำลังจะออกแล้วโอ้ดีมากเลยโอ้ยออกง่ายจริง อ่าออกมาแล้วค่ะ รกคลอดค่ะ
อืม รกคลอดแล้วเหรอคะฉีด
ค่ะ
ฉีด คุณแม่คะ ดูนะคะ ลูกผู้ชายผู้หญิงคะ
ผู้หญิงค่ะ
ค่ะ ดูป้ายข้อมือนิดนึงนะคะ เป็นบุตรของคุณน้ำหนึ่งใจดีนะคะ เดี๋ยวดิฉัน
ค่ะ
ดิฉันพาลูกไปเช็ดตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
สมใจแล้วใช่ไหม อยากได้ผู้หญิงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
รกคลอดนะคะเสียเลือดหนึ่งร้อยค่ะแผลฝีเย็บ
ค่ะ นะ
second degree tear ค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเย็บแผลนะคะคุณแม่นะนิดนึงเนาะ
เดี๋ยวเอาลูกไปเช็ดตัวก่อนนะ เดี๋ยวเอากลับมาให้เริ่มดูดนมได้นะคะ คุณแม่นะคะ
เดี๋ยวเย็บแผลแล้วเสร็จแล้วค่ะตอนนี้คุณแม่พักผ่อนได้เลยค่ะ